ร้อยเหลี่ยมรักตอนที่15วิสาขาเดินกลับไปกลับมาด้วยความกระวนกระวายใจเมื่อสรุตไม่ยอมออกมาจากห้องของอินชมพูเสียทีโอกาสที่เธอจะเข้าไปคุยกับเขาตามลำพังมันช่างยากเย็นเสียเหลือเกิน เกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วที่เขาขึ้นไปดูอินชมพูบนห้องแต่ก็ยังไร้วี่แววว่าจะลงมาคุยกับเธอตามที่บอก วิพวกเราจะออกไปตกปลากันจะไปหรือเปล่า หมอเอ็มเดินตรงเข้ามาถามเมื่อยืนสังเกตท่าทางแปลกๆของเธออยู่นานแล้วแต่ก็เดาว่าวิสาขาคงไม่สบายใจที่เห็นสรุตหายเข้าไปในห้องของอินชมพูนานแล้วนั่นเอง ไม่ละเอ็มวิเหนื่อยๆอยากพักซะหน่อยแล้วนี้มีใครไปบ้างรุดไปไหม ก็มีเท่าที่เห็น ขาดก็แต่น้องอินเห็นบอกว่าไม่สบายส่วนไอ้รุดก็คงจะอยู่ดูแลก็มันเป็นเจ้าของบ้านนี่จะปล่อยให้ลูกทีมไม่สบายตามลำพังได้ยังไง หมอเอ็มบอกขึ้นด้วยความเกรงใจกลัวว่าวิสาขาจะเสียใจหากรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างสรุตกับอินชมพู อินชมพูไม่ไปเหรองั้นวิไปดีกว่า วิสาขาเปลี่ยนใจเมื่อเห็นว่าสรุตคงไม่ถูกผู้หญิงร้ายกาจอย่างอินชมพูปล่อยตัวมา ที่ป่วยครั้งนี้ก็คงเพราะต้องการดึงตัวเขาเอาไว้ไม่ให้เธอกับเขาได้คุยกันตามลำพังแน่ และถ้าขืนเธออยู่ที่นี่โดยไม่มีเพื่อนอยู่กันด้วยหลายคนเธอก็อาจจะถูกฆ่าปิดปากเอาได้ แน่ใจนะวิเราต้องข้ามไปเกาะโน้นอย่ามาบ่นว่าเมาเรือนะ หมอเอ็มบอกขึ้นอย่างเป็นห่วงเพราะทราบดีว่าอีกฝ่ายไม่ถูกกับการนั่งเรือ วิสาขาลังเลเอื้อดาวเห็นแบบนั้นก็รีบเสนอตัวอยู่เป็นเพื่อนด้วยสีหน้าเป็นห่วง เดี๋ยวเอื้ออยู่เป็นเพื่อนเองค่ะ จะดีเหรอคะน้องเอื้อ พี่ก็ไม่อยากให้น้องเอื้ออดไปสนุกเพราะพี่ วิสาขาบอกขึ้นอย่างเกรงใจแต่เอื้อดาวยังคงยืนยันคำพูดเดิม ไม่เป็นไรค่ะเอื้อเองก็ไม่ค่อยอยากไปไม่ชอบตกปลาสงสารนะคะ อย่างนั้นก็ได้พี่เองก็กลัววิจะเมาเรือ ตอนที่มาตอนนั้นก็ถึงกับต้องนอนสมอยู่หลายวันเชียว หมอหนุ่มมีสีหน้าสบายใจขึ้นที่จะมีคนอยู่เป็นเพื่อนวิสาขา ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณมากนะคะน้องเอื้อเดี๋ยวพี่ไปทำของว่างมาให้กินนะ วิสาขาบอกแล้วเดินหายเข้าไปในครัวและไม่ลืมที่จะมองไปทางห้องของอินชมพูอย่างรอคอยให้สลุดออกมาเสียที เอื้อดาวลอบยิ้มอย่างสาสมใจ เธอรอจนกระทั่งคนที่เหลือนั่งเรือออกไปหมดแล้วจึงได้เข็นรถเข็นให้เลื่อนไปทางห้องครัว เอ้าน้องเอื้อรออยู่ข้างนอกก็ได้นี่จ๊ะพี่ปอกผลไม้เสร็จแล้วจะยกออกไปให้ วิสาขาวางมีดในมือพลางหันมามองอีกฝ่าย ไม่เป็นไรค่ะพี่วิคะพี่รุธเขาฝากจดหมายมาให้ท่าทางเหมือนมีเรื่องร้อนใจอะไร เอื้อดาวบอกพลางยื่นซองจดหมายให้ วิสาขารับมาถือไว้อย่างตื่นเต้นก่อนจะลงมือแกะกระดาษในซองออกมาอ่านด้วยมืออันสั่นเทา ดูเหมือนคุณจะมีเรื่องอะไรอยากจะคุยกับผมเป็นการส่วนตัว ผมจะไปรอที่หน้าผาจะได้ไม่มีใครมารบกวนเรา ผมจะรอที่นั่นหวังว่าคุณจะรีบมา สรุต วิสาขาใจเต้นแรงกับถ้อยคำในจดหมายก่อนจะเอ่ยขอตัวกับเอื้อดาวที่ทำท่ามองมาทางจดหมายของเธอด้วยความอยากรู้ พี่รุธเขามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ เปล่าหรอกจ้ะพี่มีธุระนิดหน่อยขอตัวก่อนผลไม้นี่พี่ปอกเสร็จพอดีเอื้อหิวก็ทานได้เลยนะคะ หญิงสาวบอกพร้อมกับพลุนพลันออกไปโดยมีรอยยิ้มเหี้ยมปรากฏบนใบหน้าของเอื้อดาว ถ้าหากวิสาขาจะไม่มัวตื่นเต้นดีใจเกินไปคงจะทันได้สังเกตว่าจดหมายที่ส่งมาเมื่อครู่ช่างคล้ายกับจดหมายขู่ของคนร้ายเมื่อคืนเสียจนอาจจะคาดเดาได้ว่ามาจากแหล่งเดียวกัน วิสาขาเดินแกมวิ่งออกมาทางหน้าผาที่ติดอยู่กับชายหาดอีกด้านหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลผู้คนแต่เธอก็วิ่งมาได้โดยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและไม่ได้ฉุกใจคิดเลยสักนิดว่าเมื่อก่อนสรุตเคยห้ามไม่ให้เธอมาที่หน้าผาแห่งนี้ทั้งที่เธอเคยคะยั้นคะยอขอมาหลายครั้ง เพราะอยากจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่เขาก็อ้างว่าหน้าผาสูงและชันเกินไปไม่เหมาะที่จะมาชมวิวทิวทัศน์ที่นี่ รุธคะ วิมาแล้วค่ะ หญิงสาวตะโกนเรียกเมื่อเธอลงทุนวิ่งขึ้นหน้าผาแล้วแต่ก็ไร้วี่แววของเขาที่บอกว่าจะมารอเธอก่อน คุณอย่าล้อเล่นแบบนี้สิคะวิกลัวนะ วิสาขาเหลียวหน้าเหลียวหลังอย่างตื่นตระหนกเพราะไม่มีใครเลยสักคนในบริเวณนี้เนื่องจากไม่ใช่เทศกาลท่องเที่ยวและน้อยนักที่ชาวบ้านจะขึ้นมาบนหน้าผาแห่งนี้เพราะเห็นมาจนชินตาแล้ว รุธ หญิงสาวยังตะโกนเรียกแต่ก็ได้ยินเสียงของตัวเองเท่านั้นที่สะท้อนกลับไปกลับมาแต่ไม่นานเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินมาหยุดด้านหลังทำเอาค่อยใจชื้นขึ้นก่อนจะหันหลังมาทางต้นเสียงและเบิกตากว้างอย่างตกใจเมื่อแทนที่จะเป็นสรุตอย่างที่เธอคิดกลับกลายเป็นคนชุดดำที่ทำร้ายเธอเมื่อคืนวิสาขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากก่อนจะทำใจแข็งถามออกไป แกเป็นใคร ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้เรื่องเมื่อคืนรู้ถึงหูพี่สรุตแต่แกก็ยังกล้าลองดีกับฉัน เสียงคนชุดดำตวาดวิสาขาขมวดคิ้วเพราะเสียงค่อนข้างแหลมไม่เหมือนเสียงของอินชมพู เธอคืออินชมพูหรือเปล่า แกไม่จำเป็นต้องรู้ รู้แต่ว่าวันนี้เป็นจุดจบของแกก็พอละ อีกฝ่ายบอกขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบพลางย่างสามขุมเข้ามา วิสาขาหน้าซีดเผือดด้วยความกลัว ทำเอาเธอแทบสิ้นสติ หญิงสาวถอยหลังไปเรื่อยๆจนสะดุดขาตัวเองล้มลงไปกับพื้นหินเกือบชิดหน้าผา วิสาขาหันไปมองยังพื้นเบื้องล่างที่เป็นน้ำทะเลและโขดหินห่างจากพื้นที่เธอยืนอยู่เกือบเท่าตึก3ชั้นอย่างตื่นตระหนก แกจะโดดลงไปเองหรือจะให้ฉันผลักแกลงไป เสียงเย็นเยียบพร้อมกับเท้าที่เดินตรงมาทางเธอช้าๆทำให้วิสาขาน้ำตาไหลพราก แกอยากฆ่าฉันก็ฆ่าเลยสินางบ้านางโรคจิต แค่ผู้ชายคนเดียวถึงกับจะฆ่าคนเลยหรือไง แกไม่ต้องมาบอกฉันก็จะทำอยู่แล้วแต่เรื่องอะไรฉันจะต้องลงมือฆ่าแกด้วยตัวเองสู้ให้แกโดดลงไปตายเองแล้วให้คนสันนิษฐานว่าแกอกหักจากพี่รุธเลยฆ่าตัวตายจะไม่ดีกว่าเหรอ คนชุดดำบอกขึ้นพร้อมกับแงนหัวเราะอย่างสะใจวิสาขาอาศัยจังหวะนั้นโถมตัวเข้าผลักอีกฝ่ายจนล้มลงกำลังจะวิ่งหนีแต่ถูกมือของคนชุดดำจับขาเอาไว้จนล้มลงไปด้วยกัน วิสาขากับคนชุดดำต่อสู้กันจนสุดกำลังและเธอก็อาศัยจังหวะนั้นกระชากผ้าคลุมหน้าให้หลุดออกเผยเห็นใบหน้าของคนร้ายชัดเจนและก็ทำให้เธออ้าปากค้างอย่างคาดไม่ถึง เอื้อดาว ใช่ฉันเองแกรู้ก็ดีแล้วคราวนี้จะกระโดดไปได้หรือยังแกสู้ฉันไม่ได้หรอก ไม่พูดเปล่าแต่เอื้อดาวก็จ่อปลายมีดแหลมคมไว้ที่เอวอีกฝ่ายอย่างเอาจริง เธอทำไปเพื่ออะไร เพราะฉันรักพี่รุธรักมากจนยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อจะให้เขารักฉันแค่คนเดียว เอื้อดาวเสียงกร้าวอย่างน่ากลัว งั้นก็แสดงว่าทุกอย่างเป็นฝีมือเธอรวมทั้งจดหมายใส่ร้ายอินชมพูด้วยใช่ไหมเธอแกล้งเป็นคนพิการเพื่อทำให้คนอื่นตายใจ เริ่มฉลาดขึ้นมาบ้างแล้วนี่แต่น่าเสียดายที่แกจะได้ใช้ความฉลาดนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแกก็จะต้องตาย เอื้อดาวบอกด้วยเสียงเย็นเยียบดวงตาเหม่อลอยคล้ายคนจิตไม่ปกติ <laughs> คิดว่าฆ่าฉันแล้วสรุจะกลับมารักเธองั้นเหรอจะบอกให้นะว่าคนที่เขารักก็คืออินชมพูไม่ใช่ฉันเธอฆ่าฉันไปก็ไม่มีประโยชน์ มีสิ ฉันไม่ต้องการให้เขามีเงาของใครอยู่ในหัวใจรวมทั้งแกด้วยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะแกกระโดดลงไปอาจจะเจ็บปวดแค่นิดหน่อยแต่เดี๋ยวแกก็จะสบายแล้วล่ะอีกไม่นานฉันจะส่งนางอินไปเป็นเพื่อนแกไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ใจร้ายให้แกตายคนเดียวหรอก นี่มันอะไรกันอินชมพูเป็นพี่สาวเธอนะ มันไม่ใช่พี่ฉัน ฉันไม่เคยนับมันเป็นพี่มันก็ดีแต่แกล้งฉันมาตั้งแต่เล็กจนโต ฉันเคยสมน้ำหน้าที่ทำให้มันละเหตุออกไปจากบ้านแต่ฟ้าก็เข้าข้างมันให้มันได้ไปอยู่บ้านพี่รุธฉันเกลียดมันเกลียดมันได้ยินไหม เอื้อดาวตวาดกองตาขวางอย่างน่ากลัว ปล่อยฉันไปเถอะนะเอื้อฉันสัญญาว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้ฉันจะกลับอเมริกาทันทีที่เธอปล่อยฉันไปอ่ะ วิสาขาเปลี่ยนมาเป็นอ้อนวอนขอชีวิตแต่อีกฝ่ายกลับส่ายหน้าพร้อมใช้มีดปลายแหลมเฉยคางเธอขึ้น ไม่มีทางฉันไม่เชื่อคำพูดของใครทั้งนั้นฉันไม่ใช่คนโง่อ่อนแออย่างที่ใครๆแล้วก็นางอินมันคิดหรอกนะถ้าแกตายไปสักคนพี่รุธก็จะลืมแกแล้วก็ลืมนางอินจากนั้นพี่รุธก็จะมีฉันคนเดียวรักฉันคนเดียว หญิงสาวหัวเราะลั่นก่อนจะใช้มีดขู่ให้วิสาขาไปยืนชิดกับขอบหน้าผา ปลายเท้าของเธอยืนหมิ่นเหม่ วิสาขาก้มลงมองพื้นเบื้องล่างอย่างหวาดเสียว ถือซะว่าเธอเคยติดหนี้ฉันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วก็แล้วกันนะวิสาขา อย่า วิสาขาตะโกนลั่นแต่เอื้อดาวไม่ฟังเสียงหลับหูหลับตาผลักร่างของวิสาขาหล่นจากหน้าผาลอยละลิ้วตกลงไปยังผืนน้ำเบื้องล่างและจมหายไปอย่างไร้ร่องรอย เอื้อดาวถอนหายใจยาวอย่างโล่งอกก่อนจะลงไปจากหน้าผากลับไปบ้านพักตามเดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อินชมพูเดินหาทุกคนรอบบ้านพักหลังจากที่เธอตื่นนอนและรู้สึกสบายตัวขึ้นและก็ต้องแปลกใจที่พบว่าบ้านเงียบเชียบผิดปกติเธอคิดจะย้อนกลับไปถามสรุตแต่เขาก็ลงมาเสียก่อนหลังจากที่เขาหายไปที่ชายหาดหลายชั่วโมงเพื่อวาดภาพรูปทิวทัศน์ มีอะไรหรือเปล่าอิน เขาถามเมื่อเห็นสีหน้ายุ่งยากของเธอ ทุกคนไปไหนกันหมดคะไม่เห็นเลยเอื้อด้วยเป็นห่วงจัง ไม่รู้จะเดินตกน้ำตกท่าไปไหนหรือเปล่า หญิงสาวว่าพลางกวาดสายตามองหาอย่างกังวล พวกเขาออกไปตกปลาเห็นอินไม่สบายเลยไม่ทันบอกแต่ก็ไม่รู้ว่าเอื้อไปด้วยหรือเปล่าพี่ลงมาจากห้องอินก็ไม่เห็นแล้ว คงจะไปด้วยมั้งคะ อินค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยอินว่าเราออกไปซื้ออาหารทะเลมารอพวกเขาดีกว่าไหมคะกลับมาคงจะหิวแย่ ก็ดีเหมือนกันว่าแต่อินหายดีแล้วเหรอเขาเอ่ยถามพลางแต่หลังมือไปบนหน้าผากเอื้อดาวกัดริมฝีปากแน่นจนเจ็บก่อนจะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติขณะพารถเข็นตัวเองเลื่อนเข้ามาใกล้พอที่ชายหนุ่มจะสังเกตเห็น นั่นไงเอื้อดาวไปไหนมาจะเอื้อไม่ได้ไปกับพวกเขาหรอกเหรอ เอื้อไม่อยากเป็นภาระใครนะคะพอพวกเขาไปแล้วก็เลยออกไปอ่านหนังสือคนเดียวอยู่หลังบ้านเผลอหลับไปไม่ทันได้ยินเสียงเรียกของพี่อิน งั้นเหรอจ๊ะพี่กำลังจะออกไปซื้ออาหารกับพี่รุธเอื้อจะไปด้วยไหม ไม่หรอกค่ะเป็นภาระเปล่าๆพี่สองคนไปเถอะ อย่างนั้นก็ได้พี่ก็ไม่อยากให้เอื้อต้องเหนื่อยเดี๋ยวค่อยช่วยพี่ทำอาหารก็ได้พี่จะรีบไปรีบกลับ อินชมพูบอกขึ้นเอื้อดาวรับคำและเรียกสรุตไว้ มีอะไรเหรอจ๊ะหรือว่าเอื้ออยากจะได้อะไรเป็นพิเศษ ไม่ใช่หรอกค่ะเอื้อจะบอกว่าพี่วีเขาฝากบอกทุกคนว่าเขามีธุระด่วนต้องบินกลับกรุงเทพ เอ๊ะ ธุระด่วนมากยังไงก็น่าจะบอกพี่ด้วยตัวเองนี่นาไม่น่าจะเสียเวลาอะไรมากมายก็รู้อยู่ว่าพี่อยู่ห้องของน้องอิน ชายหนุ่มขมวดคิ้วด้วยความแปลกใจ พี่เขาคงไม่อยากรบกวนนะคะคงเห็นว่าพี่อยู่กับพี่อินแล้วอีกอย่างคงจะมีธุระด่วนจริงเพราะเสื้อผ้าข้าวของยังไม่มีเวลาเก็บเลย เอื้อดาวบอกอย่างรู้ดีไปเสียทุกอย่าง จนเขายังอดแปลกใจไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไร เป็นเพราะอินหรือเปล่าคะ อินชมพูกระซิบถามด้วยสีหน้าไม่สบายใจ ไม่หรอกพี่คุยกับวิเข้าใจดีแล้วเขาคงมีธุระจริงๆวิเขาก็เป็นแบบนี้แหละปุบปับทำอะไรก็ปุบปับไปหมดเราตามความคิดของเขาไม่ค่อยทันหรอกรายนั้นรักอิสระอยากอยู่อยากไปไม่ค่อยบอกใคร สรุตบอกขึ้นอย่างไม่ติดใจทำให้เอื้อดาวต้องลอบระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก แต่อินว่าโทรหาคุณวิสักหน่อยดีไหมคะเผื่อเธอจะมีเรื่องคอขาดบาดตาย อินชมพูบอกขึ้นด้วยความเป็นห่วงจริงใจเอื้อดาวเผลอมองตาเธออย่างไม่สบอารมณ์และทันทีที่อินชมพู มองสบเข้ามาพอดีคิ้วคู่งามขมวดอย่างไม่แน่ใจกับสายตาของน้องสาว ก็ดีเหมือนกัน สรุตบอกพลางกดโทรศัพท์ถึงแต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับชายหนุ่มเองก็อดนึกเป็นห่วงอดีตคนรักขึ้นมาไม่ได้ ติดต่อไม่ได้เลย แบตคงหมดมั้งคะเอื้อดาวออกความเห็นบ้าง อาจจะจริงช่างเถอะถ้าเขามีปัญหาอะไรคงจะโทรมาบอกเราเอง ไปกันเถอะเอื้อเดี๋ยวจะมืดค่ำ ชายหนุ่มบอกพลางแตะแขนอินชมพูให้ออกเดิน เอื้อดาวพ่นลมหายใจออกมาก่อนจะลุกเดินจากรถเข็นเก็บเสื้อผ้าชุดดำ ที่แอบซ่อนเอาไว้เอาขึ้นไปเก็บบนห้องนอนและกลับลงมาในสภาพสาวน้อยพิการที่น่าสงสารตามเดิมและอยู่ช่วยนงนุชกับอินชมพูทำอาหารด้วยท่าทางปกติ น่าเสียดายนะที่วิเข้ากลับก่อนยายคนนี้จริงๆเลยนึกอยากจะกลับก็กลับ หมอเอ็มส่ายหน้าอย่างระอากับนิสัยของเพื่อนสาว คงทำใจไม่ได้ละมั้งที่เห็นเอรุธกับน้องอินน่ะอนิรุธบอกด้วยสีหน้ามีเลสในพร้อมกับเอานิ้วชี้สองนิ้วมาวางคู่กัน อย่าบ้านะสรุธหันมาถลึงตาใส่เพื่อนเมื่อเห็นอินชมพูหน้าเจื่อนสลับกับหน้าแดงมาเป็นระยะวรวิทย์เองก็ไม่อยากจะได้ยินถ้อยคำเสียดแทงใจจึงลุกเดินหนีไปอีกทางเอื้อดาวจึงเข็นรถตามไป คิดมากเรื่องพี่อินอยู่เหรอคะคุณเอื้อวรวิทย์หันขวับมามองอย่างตกใจที่เห็นเธอมาเงียบๆไม่ต้องอายหรอกค่ะเราหัวอกเดียวกันนี่คะคุณเนี่ยยังดีกว่าเอื้อที่มีทุกอย่างสูสีกับพี่รุธพอที่จะเป็นคู่แข่งของเขาได้แต่เอื้อสิอ่อนแอขี้โรคแถมยังพิการอีกไม่มีอะไรสู้กับพี่อินได้สักอย่างเดียว หญิงสาวว่าพลางปิดหน้าร่ำไห้อย่างน่าสงสาร อย่าร้องไห้สิครับคุณเอื้อวรวิทย์ตกใจรีบกุมมืออีกฝ่ายไว้อย่างปลอบโยน ถ้าเอื้อมีทุกอย่างแบบคุณเอื้อจะไม่มีวันยอมแพ้ตราบที่เขาสองคนยังไม่แต่งงานกันพี่ก็ยังมีความหวังนะคะ เอื้อดาวบอกพลางจ้องตาอีกฝ่ายเขม็ง จะเอาอะไรไปสู้สรุตได้ล่ะครับในเมื่อหัวใจของน้องอินก็มีแต่ไอ้รุธจนไม่มีที่ให้ผมยืนอยู่วรวิทย์บอกด้วยแววตาท้อแท้เอื้อดาวปลายตามองซีกหน้าของเขาด้วยความเย้ยหยันก่อนจะเปลี่ยนเป็นอ่อนหวานตามเดิมและบอกอย่างหวังดี สู้สิคะ ตราบที่พี่อินยังไม่ได้แต่งงานกับพี่รุธอีกตั้ง4 ปีกว่าที่เขาจะเรียนจบ ผู้หญิงต่อให้รักมั่นคงยังไงมันก็ต้องมีสั่นคลอนบ้างล่ะค่ะ คุณเอื้อต้องการอะไร อยากให้ผมแย่งคุณอินมาเพื่อที่คุณจะได้สมหวังกับไอ้รุธงั้นเหรอ เขาย้อนถาม เอื้อดาวพยักหน้ายอมรับอย่างไม่ปิดบัง เอื้อยอมรับค่ะ ว่าต้องการอย่างนั้น แต่ก็เป็นการดีทั้งสองฝ่ายไม่ใช่ล่ะคะ เอื้อไม่ได้จะให้คุณดักปล้ำดักฉุดพี่อินซะหน่อย แค่บอกให้คุณไม่ยอมแพ้ ถ้าเขาสองคนรักกันจริง ต่อให้มีอุปสรรคแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรมาสั่นคลอนได้ แต่ถ้าไม่มันก็เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ไม่ใช่เหรอคะ คุณคิดว่าผมยังมีหวังเหรอ แน่นอนสิคะ นี่ถ้าเอื้อไม่มีสภาพอย่างนี้ ก็คงไม่มีวันยอมแพ้พี่อินหรอกค่ะ เอื้อจะรอฟังข่าวดีจากคุณ คุณมีเวลาในการทำงานชิ้นนี้ตั้ง4 ปีเชียวนะคะ เอื้อดาวทิ้งท้าย ก่อนจะเลื่อนรถเข็นของตัวเองออกไปรวมกลุ่มกับคนอื่นๆ ปล่อยให้วรวิทย์ยืนนิ่งขึง คิดตามคำพูดนั้นอย่างครุ่นคิด จวบจนเช้าของอีกวัน คณะการท่องเที่ยวครั้งนี้ก็เตรียมเดินทางกลับ เอื้อดาวดูกระวนกระวายใจเป็นพิเศษ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยฟัง ข่าวการพบศพของวิสาขา แต่ก็ยังไร้วี่แวว แต่เธอก็เดาว่าป่านนี้ร่างของวิสาขาอาจจะแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี เป็นอาหารของปลาฉลามไปแล้วก็เป็นได้ ฉันไม่มีวันเชื่อหรอกนะว่าแกยังไม่ตายวิสาขา เอื้อดาวเค้นเสียงล้อไรฟันออกมาเบาๆ พลางหันไปมองหน้าผาเป็นการสั่งลาคนตายเป็นครั้งสุดท้าย อโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ ถือว่าแกดวงถึงฆาตก็แล้วกัน หญิงสาวบอกขึ้น คล้ายจะฝากสายลมไปบอกดวงวิญญาณของอีกฝ่าย ไปได้แล้วเอื้อ มัวแต่มองรอบทะเลอยู่นั่นล่ะ เสียดายไม่อยากกลับหรอ นงนุชเอ่ยแซวเมื่อเห็นอาการของเอื้อดาว และเธอก็แปลความหมายไปอีกทาง ค่ะ เอื้อคงจะคิดถึงที่นี่มากเลย เอื้อดาวบอกขึ้นและยอมขึ้นรถโดยมีสรุตอุ้มขึ้นไป หญิงสาวเอ่ยขอบคุณเขาเบาๆอย่างมีความสุข แม้เพียงได้สัมผัสกับเขาแค่น้อยนิด คุณหญิงจันฉายยืนมองอินชมพูหัดเดินให้กับเอื้อดาวด้วยสีหน้าเป็นสุข ที่เห็นพี่น้องสองคนที่เคยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอด ช่วยเหลือดูแลกันอย่างนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณหญิงเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ถ้าไม่นับว่าเอื้อดาวต้องกลายเป็นคนพิการ คุณหญิงคงจะต้องขอบคุณเหตุการณ์ร้ายคราวนั้น ค่อยๆเดิน เอื้ออย่ารีบร้อน เดี๋ยวจะหกล้มนะลูก คุณหญิงตะโกนบอกเมื่อเห็นหลานสาวผู้น่าสงสาร ตั้งหน้าตั้งตาหัดเดินไม่ยอมหยุดพัก ไม่เป็นไรค่ะคุณป้า เอื้อไม่เหนื่อยหรอก เอื้ออยากเดินได้ เพื่อพี่อินจะได้เลิกรู้สึกผิดต่อเอื้อสักที หญิงสาวบอกพลางหันมาทางอินชมพูพร้อมกับยิ้มเศร้าสร้อย อินชมพูกุมมือเอื้อดาวไว้ด้วยความซึ้งใจ และรู้สึกผิดมากยิ่งขึ้น ที่เมื่อก่อนเธอเคยกลั่นแกล้งเอื้อดาวเอาไว้มากมาย ขอบใจมากนะเอื้อ แหมเห็นสองพี่น้องรักกันมากแบบนี้แม่ค่อยเบาใจหน่อย คุณหญิงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก่อนจะหันไปทางหน้าบ้านเมื่อเห็นรถยนต์คุ้นตาที่เป็นแขกขาประจำของบ้านนี้แล่นเข้ามาจอด เช้าถึงเย็นถึงนะคะคุณสรุตเนี่ยป้าแก้วพยักพเยิดไปทางหน้าบ้าน จริงของป้าแก้วแต่ไม่รู้นะว่าจะจองคนพี่หรือคนน้อง คุณหญิงหัวเราะร่วนเพราะไม่ทราบความในกับความรู้สึกของหลานสาวเพราะคิดว่าเธอตัดใจจากสรุตได้แล้ว คำพูดของคุณหญิงกระทบใจเอื้อดาวเข้าอย่างจังและอินชมพูก็มีสีหน้าอึดอัดอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะมองสบตาชายหนุ่มพร้อมกับยกมือไหว้ พี่ซื้อขนมมาฝากทั้งสองคนหัดเดินกันอยู่เหรอ อย่าหักโหมนักล่ะเดี๋ยวจะไม่สบายนะเอื้อพักเบรกทานขนมกันก่อน ขอบคุณค่ะเอื้อหักโหมเพราะรู้ดีว่ามันเป็นความต้องการของพี่สองคนที่อยากจะให้เอื้อเดินได้ เอื้อดาวบอกขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะยายเอื้อใครๆเขาก็ต้องการให้แกเดินได้ทั้งนั้นหรือว่าแกไม่ต้องการ คุณหญิงเอ็ดขึ้นเมื่อคำพูดของเอื้อดาวทำให้อินชมพูกับสรุตหน้าเจือน เอื้อเหนื่อยแล้วก็ขอตัวไปนอนข้างบนก่อนนะคะ เธอบอกขึ้นอย่างน้อยใจก่อนจะหันมาพยักหน้าให้กับสาวใช้คนหนึ่งให้ช่วยประคองขึ้นไปบนบ้าน อะไรของเขานะแม่คนนี้ คุณหญิงบ่นตามหลังก่อนจะเดินหายเข้าไปในครัวกับป้าแก้วเพื่อเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พูดคุยกันตามลำพังมีเพียงอินชมพูกับสรุตเท่านั้นที่ลอบมองตากันอย่างไม่สบายใจทั้งคู่พยายามหัดเดินให้กับเอื้อดาวมาตลอดแต่ก็ไม่สำเร็จเสียที ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ